ขั้นตอนการประกันคุณภาพภายนอก ก่อนการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 1 การแต่งตั้งคณะผู้ประเมินภายนอกโดย สมศ. คณะผู้ประเมินภายนอกจะทำการประเมิน และวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเอง หรือ SAR ของสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 2 เสนอผลการวิเคราะห์ SAR คณะผู้ประเมินภายนอกจะทำการประเมิน และวิเคราะห์รายงานการประเมินตนเอง หรือ SAR ของสถานศึกษา ก่อนร่วมประชุมหารือ และเสนอผลการวิเคราะห์ SAR ต่อสถานศึกษา ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อเสนอต่อสมศ.พิจารณากำหนดรูปแบบการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา
ค่ะในการประเมินครั้งนี้นะคะ จะมีเครื่องมือประเมินอยู่ 3 รูปแบบ แบบที่ 1 ก็คือ F01 F01 เนี่ยค่ะเป็นตัวที่บ่งบอกให้ผู้ประเมินทราบถึงบริบททั่วไปของสถานศึกษา แล้วก็สามารถตั้งโจทย์ที่เราจะเก็บข้อมูลเพิ่มเติมในระยะต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องหาให้ได้ว่าใน SAR ท่านพบอะไร และอะไรที่ท่านไม่พบ เมื่อท่านไม่พบท่านจะเก็บอะไรเพิ่มเติมสำหรับ F02 นะคะเชื่อมโยงมาจาก F01 เมื่อรับโจทย์มาจาก F01 ว่าเราจะต้องเก็บอะไร F02 ก็ต้องลงไปเก็บข้อมูลเพื่อตอบโจทย์อันนั้นทำให้เรารู้บริบทของสถานศึกษาณวันที่เราลงพื้นที่จริง เมื่อเก็บข้อมูลสรุปผลได้แล้ว ก็มาจบที่ข้อเสนอแนะใน F03 ใน F03 เนี่ยจะมีบทสรุปผู้บริหาร ข้อเสนอแนะที่สถานศึกษาจะได้รับรู้ เช่น ความโดดเด่น ความเป็นแบบอย่างที่ดี ความเป็นมาตรฐานและอะไรที่สามารถพัฒนาต่อยอดได้ หรือแม้กระทั่งอะไรที่ต้องพัฒนาเร่งด่วน F03 เนี่ยเปรียบเสมือนรายงานการประเมินคุณภาพสถานศึกษา ซึ่งผู้ประเมินจะต้องส่งให้สถานศึกษา หากสถานศึกษายืนยันผล ผู้ประเมินก็จะส่งร่างรายงานฉบับนี้เข้าสมศ.เพื่อเข้าคณะกรรมการพิจารณาอนุมัติ เมื่ออนุมัติเรียบร้อยแล้ว สมศ.ก็จะเผยแพร่รายงานการประกันคุณภาพภายนอกในระบบ AQA ต่อไปค่ะ
ระหว่างการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 3 การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบ่งเป็น 3 รูปแบบ คือ การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ Virtual Visit การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ On-site Visit และการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ Hybrid ที่มีทั้งการตรวจเยี่ยมแบบ Virtual Visit และ On-site Visit ทั้งนี้จะใช้เวลา 1-3 วันตามความเหมาะสม สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เมื่อได้รูปแบบการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาแล้ว คณะผู้ประเมินภายนอกจะนัดประชุมออนไลน์ เพื่อเตรียมความพร้อมร่วมกับสถานศึกษา
วันนี้เราก็จะมาแจ้งรูปแบบ เราสรุปว่าเราจะลงรูปแบบ
นอกจากทางผู้ประเมินได้รับทราบข้อมูลจากซาแล้วเนี่ยนะครับทางเราโรงเรียนเองจะต้องเตรียมหลักฐานเอกสาร แล้วก็เอกสารทั้งบุคคลผู้มีส่วนร่วมทั้งหมด มีอะไรบ้างครับ
ท่านสามารถส่งมาก่อนวันที่เราจะเจอกัน ในขณะประเมิน virtual นะคะ ท่านส่งเป็นคลิปเป็นไฟล์ หรือเป็น VTR ใดๆมาได้หมดนะคะ
ครับ
สิ่งที่เราอยากจะย้ำก็คือว่าทางสมศ.ไม่เน้นให้ทางสถานศึกษาได้ทำเอกสารอะไรที่เป็นการมากมาย เราจะไม่รบกวนไม่ทำให้โรงเรียนต้องมีภาระเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเอกสารก็ขอให้เป็นเอกสารที่ใช้จริงนะคะ
ครับ
ท่านอาจจะนำเสนอมาในรูปของ QR code ก็ได้ ในรูปของใดๆได้หมดนะคะ ซึ่งทางทีมอะค่ะขอชื่อผู้ประสานงานจากสถานศึกษา โดยทางทีมประเมินก็จะเป็นทางท่านเลขานุการนะคะ จะเป็นคน ประสานงานผ่านไป
ผมขอมอบให้ รองดวงฤทัยอังกินันนะครับซึ่งก็เป็นรองวิชาการนะครับเป็นผู้
ค่ะ ค่ะ
ติดต่อสื่อสารนะครับ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ ทั้งวันที่ 7 และวันที่ 13 ขอบคุณมากค่ะ
ครับยินดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหลังที่เราเจอกันในวันแจ้งรูปแบบแล้ว วันนี้เรามาเจอกันในวันออนไลน์จริงๆนะคะ ประเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยเรา3คนก็จะแยกย้ายกันเก็บข้อมูลตามที่ได้คุยกันไว้ ไม่ทราบว่าทางโรงเรียนจะนำเสนอเพิ่มเติมในภาพรวมให้กับเราทั้ง3ไหมคะ
ต่อจากนี้ไปพวกเราก็จะขอนำเสนอในส่วนที่มันเป็น ภาพกว้างหรือว่าความสำเร็จของทางโรงเรียนที่มี การบริหารจัดการเรียนการสอนการบริหารจัดการนะครับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการทั้ง 3 ท่านนะคะ ดิฉันนางสาวจุฑาสินีเพชรแย้มค่ะ เป็นตัวแทนนะคะในการนำเสนอกิจกรรมผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสำหรับรายละเอียดที่ได้รับค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสามคนนะคะ
ในวันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ Virtual Visit ผู้ประเมินภายนอกแต่ละท่านจะแยกกันเก็บข้อมูล เช่น ข้อมูลด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการ ด้านการจัดประสบการณ์ให้เด็กปฐมวัย และการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียน ผ่านการสัมภาษณ์บุคคลที่เกี่ยวข้อง สังเกตร่องรอยหลักฐานจากวิดีโอ ภาพถ่าย พื้นที่ หรือกิจกรรมของสถานศึกษา และนำข้อมูลที่เก็บได้มาสังเคราะห์ร่วมกัน เพื่อเตรียมความพร้อมในการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ On-site Visit
เพราะฉะนั้นเราก็ได้ข้อมูลพอสมควร
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็จะไม่ไปเก็บซ้ำกับที่เราจาก SAR เนอะ
ค่ะจาก virtual นี่คือโอเคละนะคะ
ค่ะค่ะโอเคนะ
ก็ได้ข้อมูลที่โอเคมาก
เราก็ไปเก็บเพื่อยืนยัน
ได้ค่ะ
จ้ะ
ในวันลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแบบ On-site Visit ผู้ประเมินภายนอกจะต้องรายงานตัวผ่านแอปพลิเคชัน ONESCA V โดยเช็คอินเมื่อเข้าสถานศึกษา
เมื่อมาถึงสถานศึกษานะคะ ผู้ประเมินจะต้องเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันที่สมศ.จัดทำขึ้น และนอกจากนั้นเราก็จะเก็บข้อมูลตามตารางของสถานศึกษาเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวน สิ่งแรกที่เราจะพบก็คือกิจกรรมหน้าเสาธง การเก็บกิจกรรมหน้าเสาธงเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์กับผู้ประเมินที่เก็บทั้ง3ด้าน เพราะจะเห็นพฤติกรรมที่สะท้อนคุณลักษณะ จะเห็นสมรรถนะของผู้เรียน อีกประการหนึ่งคือการเก็บกิจกรรมหน้าเสาธงจะทำให้ผู้ประเมินเห็นบรรยากาศ เห็นสภาพแวดล้อม และเห็นปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้บริหาร ครู และก็ผู้เรียน หลังจากเก็บบรรยากาศหน้าเสาธงเรียบร้อยแล้ว เราจึงจะเข้าไปประชุมร่วมกับสถานศึกษาเพื่อแจ้งวัตถุประสงค์ของการประเมินในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ วัตถุประสงค์ของเราในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการเก็บข้อมูลร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับผู้ประเมิน เพื่อจะเอามายืนยันสภาพจริงที่เกิด อีกสักครู่ทางสองท่านเนี่ยนะคะ ก็จะไปเก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้อง แต่ไม่ทราบว่าทางด้านนี้หรือทางท่านผู้บริหาร มีข้อมูลใดๆจะเพิ่มเติมไหมคะ
รักเด็กๆรักบ้านของตัวเองไหมลูก รักไหมคะ แล้วทำยังไงล่ะเรารักบ้านของเราเราต้องทำบ้านของเราให้เป็นยังไงคะ
ในส่วนของ การนำผลการประเมินคุณภาพภายนอกในรอบที่ผ่านมาว่าโรงเรียนเอามาใช้ยังไง
ในแผนของผมก็จะมีนวัตกรรมในเชิงบริหาร ซึ่งผมเรียกว่า Lotus Model ซึ่งมีรายละเอียดอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว
พอเราได้รับนโยบายจากท่านผู้อำนวยการนะคะ เราก็นำสู่ภาคปฏิบัติค่ะ ทุกกลุ่มสาระเนี่ยจะสร้างนวัตกรรมเป็นของตัวเองค่ะ ผลลัพธ์ที่เราได้นะคะ ก็ถ้าเทียบจากการประกันคุณภาพนะคะ จะพบว่าผลลัพธ์ทางด้านการเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นักเรียนก็จะมีผลการทดสอบระดับชาติ ไม่ว่าจะเป็น NT RT หรือ ONET สูงกว่าระดับประเทศ
ในนามของ นายกสมาคมนะครับในการดำเนินการทุกครั้ง ทางโรงเรียนจะเชิญนะครับเชิญพวกเรานะมาคุยวางแผนร่วมกัน
ด้วยรอบนี้สมศ.ให้ความสำคัญกับการนำผลการประกันคุณภาพภายนอกมาใช้นะคะดังนั้นสิ่งที่ผู้ประเมินจะต้องเก็บก็คือสถานศึกษานำผลการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ผ่านมามาใช้อย่างไรแล้วก็มีขั้นตอนการใช้อย่างไร ผลลัพธ์ที่เกิดจากการนำผลการประกันภายนอกมาใช้เกิดผลลัพธ์อย่างไรนะคะนอกจากเราจะได้ข้อมูลจากการพูดคุยสังเกตเอกสารสัมภาษณ์แล้วเนี่ยเรายังมีอีกวิธีการหนึ่งที่เราจะได้ก็คือการสังเกตพื้นที่โดยเฉพาะในเรื่องของความเสี่ยงความปลอดภัยเดินคุยกันไปเก็บข้อมูลไปเราก็จะได้เห็นทั้งพื้นที่จริงและได้ข้อมูลจริงร่วมกันข้อมูลทั้งสองฝ่ายก็จะตรงกันนะคะและในการเก็บข้อมูลรอบนี้นะคะเนื่องจากสบส.เน้นการใช้เทคโนโลยีดังนั้นผู้ประเมินสามารถใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ได้เช่นเมื่อเดินไปตามมุมต่างๆก็สามารถที่จะถ่ายคลิปวิดีโอหรือเมื่อไปดูเด็กเราก็จะถ่ายคลิปวิดีโอที่เด็กได้ทำกิจกรรมอยู่ขณะนั้นหรือแม้แต่อาจารย์มีความคิดเห็นใดๆอาจารย์ก็สามารถที่จะพูดอัดลงไปในโทรศัพท์ได้นะคะค่ะเดี๋ยวมาดูสระว่ายน้ำเรื่องความปลอดภัยนะคะตรงนี้อัดเสียงไว้แล้วค่ะ
The KISS นะคะก็เกิดจากที่เราค่ะปรับประยุกต์ค่ะมาจากแนวความคิดของ
อือฮึ
High Scope และก็ EF ซึ่งทั้งสองค่ะแต่แนวความคิดเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของให้เด็กเขาฝึกวางแผน
ค่ะ
แล้วก็ทบทวนเขาได้คิดไตร่ตรอง
อืม อาค่ะค่ะ
แล้วก็มีการยึดอยู่ในกิจกรรม
อา ใน SAR ของโรงเรียนนะคะได้มีการจัดกิจกรรมนี้นะคะแล้วก็ดำเนินการทั้งในระดับประถมวัยและระดับประถมศึกษานะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะมา onsite ดูว่าในระบบของการทำงานของเรียนในกิจกรรมเช้านี้ที่อนุบาลนะคะมีการดำเนินการอย่างไรนะคะหนึ่งเราเห็นความต่อเนื่องยั่งยืนจากการลงดูโรงเรียนปฏิบัตินะคะเราเห็นการทำงานเป็นทีมเราเห็นการนำเด็กเข้ามามีส่วนร่วมนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี
พะโล้ค่ะ เป็นอาหารที่น้องๆชื่นชอบกันเลยนะคะ เพราะว่ามีรสหวาน แต่น้องๆรู้ไหมคะว่าพะโล้เป็นอาหารของคนจีนที่นำเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
จากการเก็บข้อมูลเช้านี้ที่อนุบาลนะคะ ก็จะพบว่าผู้เรียนเนี่ยค่ะมีความสามารถในการสรุปข้อมูลที่เป็นองค์ความรู้ได้นะคะ มีความสามารถในการสื่อสารกล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะกล้าแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อเทคโนโลยีทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในห้องเรียนเนี่ยค่ะมีการสรุปคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลออกมาได้ว่าความรู้ที่เพื่อนๆนำเสนอนั้น คือเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งนำไปสู่ องค์ความรู้ที่ผู้เรียนเนี่ยจะสามารถต่อยอดไปในวิชาอื่นๆได้ดีค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงพักกลางวันของเด็กเพื่อรับประทานอาหารนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงพักกลางวันเนี่ยคือเป็นช่วงโอกาสทองของผู้ประเมิน ที่เราจะได้ลงมาพูดคุยกับเด็กอย่างไม่มีโครงสร้างพูดคุยกับเด็กแบบเป็นกันเอง แล้วเราจะได้ข้อมูลจากเด็กเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
จากที่เราวิเคราะห์ SAR มา เราเห็นว่าโรงเรียนเนี่ยมีผลการประเมินพัฒนาการทุกด้านเนี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมายหมดเลยนะคะ แต่ทำยังไงเราถึงจะมีข้อมูลยืนยันได้ การลง onsite เนี่ยทำให้เรามองว่าในภาพที่โรงเรียนรายงานนะคะว่าผลการประเมินเนี่ยสูงกว่าค่าเป้าหมายและมีพัฒนาการดี สิ่งที่ลงมาดูจริงขณะที่เด็กรับประทานอาหารนะคะ การสัมภาษณ์การพูดคุยกับเด็กเนี่ยเป็นข้อมูลที่มาจาก ต้นฉบับของข้อมูลจริงๆนะคะ
สาเหตุที่เราต้องมาลง onsite ในวันนี้ก็เนื่องมาจากว่าเราต้องมาดูข้อมูลเชิงประจักษ์ในเรื่องสมรรถนะด้านต่างๆ ของผู้เรียนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครูนะคะ ว่ามีกระบวนการจัดการเรียนการสอนอย่างไร เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นมีสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น ตามที่สถานศึกษารายงานหรือเปล่านะคะ ค่ะและประเด็นทางด้านสังคมอะค่ะที่โรงเรียนมีการบูลลี่เด็กไหมคะแล้วก็คุณครูมีวิธีการปรับพฤติกรรมของผู้เรียนยังไงบ้างอะคะ
เราต้องยอมรับว่าเด็กเล็กๆเนี่ยเรื่องของการบูลลี่นะครับก็คือการหยอกล้อหรือเกิดจากการเล่นกันแล้วนักเรียนเนี่ยมีอารมณ์โมโห เพราะนั้นพฤติกรรมเหล่านี้เราต้องหยุดการกระทำของเขานะครับโดยการเรียกมาบอกถึงผลเสียของการบูลลี่นะครับแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับใน case study ที่เกิดเป็นเหตุร้ายแรงที่มีผลจากการบูลลี่นะครับเพื่อให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอนาคตต่อไปที่เราว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเราไม่ได้ตั้งใจเนี่ยมันจะส่งผลให้กับอนาคตของเรายังไงบ้างนะครับรวมถึงเพื่อนที่ถูกบูลลี่ด้วยครับ
ผู้ประเมินภายนอกเก็บรวบรวมข้อมูลในรูปแบบของเสียง ข้อความ ภาพถ่าย และวิดีโอ โดยหลังเสร็จสิ้นการสืบค้นร่องรอย หลักฐาน เพื่อยืนยันผลการดำเนินงานของสถานศึกษาตามสภาพจริงแล้ว คณะผู้ประเมินภายนอกจะประชุมอภิปราย และวิเคราะห์ผลการประเมินร่วมกัน เพื่อนำเสนอข้อสังเกต จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และแนวทางในการดำเนินการพัฒนาสถานศึกษาด้วยวาจา ต่อองค์ประชุมของสถานศึกษา เพื่อรับฟังความคิดเห็นและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลต่างๆ รวมทั้งเปิดโอกาสให้สถานศึกษาชี้แจง ในกรณีที่สถานศึกษาเห็นว่าข้อสังเกตยังไม่ถูกต้อง ไม่ชัดเจน หรือไม่ครอบคลุมบางประเด็น
การประเมินรอบนี้ไม่มีการตัดสินผลนะคะ เพราะเป็นการประเมินเพื่อพัฒนาดังนั้นจึงไม่มีการตัดสินผล
ฉะนั้นเด็กที่มาเนี่ยตั้งแต่อนุบาลเนี่ย มันก็เหมือนบัวที่มาจากหลายๆเผ่าพันธุ์หลายๆสายพันธุ์ เราจะต้องมาคัดกรอง
คุณครูทุกท่านเนี่ยใส่ความเป็นครูให้กับเด็กทุกคนด้วยความรักความเข้าใจ แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมกับคณะกรรมการทุกฝ่าย เพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดให้บัวทุกดอกนั้นได้ก้าวสู่ความสำเร็จนะครับ
สิ่งที่ทางผู้ประเมินได้มองเห็นว่าโรงเรียนควรจะเติมเต็มนั้นทางเราก็จะรับไว้แล้วก็ เอาไว้พิจารณาเอาไว้ในการดำเนินการในรอบต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
หลังดำเนินการตรวจเยี่ยมสถานศึกษาแล้ว คณะผู้ประเมินภายนอกจะมาประชุมร่วมกัน เพื่อจัดทำร่างรายงานผลการประกันคุณภาพภายนอกของสถานศึกษา โดยผู้ประเมินภายนอกต้องดำเนินการจัดส่งร่างรายงานดังกล่าวให้สถานศึกษายืนยัน หรือไม่ยืนยันผลการประกันคุณภาพภายนอก หลังการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 4 ยืนยันผลการประกันคุณภาพภายนอกเมื่อสถานศึกษาได้รับรายงานผลการประกันคุณภาพภายนอก ให้ดำเนินการยืนยันและรับรองผล หากสถานศึกษาพิจารณายืนยันผล ให้จัดส่งหนังสือยืนยันผลต่อคณะผู้ประเมินภายนอก กรณีสถานศึกษาตรวจสอบแล้วไม่ยืนยันผล ให้สถานศึกษาจัดส่งหนังสือ พร้อมแนบหลักฐานส่งมายังคณะผู้ประเมินภายนอก เพื่อให้พิจารณาทบทวน หากเห็นด้วยให้ดำเนินการแก้ไขให้ถูกต้อง และหากไม่เห็นด้วยคณะผู้ประเมินภายนอกจะต้องทำหนังสือยืนยันผลต่อสถานศึกษา และส่งเรื่องพร้อมหลักฐานของสถานศึกษาให้สมศ.พิจารณาทบทวนเป็นรายกรณีต่อไป ขั้นตอนที่ 5 รับรองผลการประกันคุณภาพภายนอก เมื่อสถานศึกษามีการยืนยันผลการประกันคุณภาพภายนอกแล้ว สมศ.จะเสนอต่อคณะกรรมการสมศ.เพื่อพิจารณารับรองผลการประกันคุณภาพภายนอก แล้วจึงดำเนินการแจ้งผลต่อสถานศึกษาผ่านระบบ Automated QA และเผยแพร่รายงานผลการประกันคุณภาพภายนอกต่อไป กรอบระยะเวลาการดำเนินการประกันคุณภาพภายนอกดำเนินการวิเคราะห์ SAR ให้แล้วเสร็จภายใน 7 วัน นับตั้งแต่สมศ.อนุมัติให้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายนอก ดำเนินการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมสถานศึกษาภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุมัติรูปแบบการประเมินจากสมศ.ดำเนินการจัดทำและจัดส่งร่างรายงานผลการประกันคุณภาพภายนอกให้สถานศึกษาภายใน 7 วัน นับถัดจากวันสุดท้ายของการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา สถานศึกษาพิจารณายืนยันและรับรองผลภายในกรอบเวลาไม่เกิน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่สถานศึกษาได้รับร่างรายงานผลการประกันคุณภาพภายนอก สมศ.เสนอรายงานเพื่อให้คณะกรรมการพัฒนาระบบพิจารณาให้ความเห็นชอบภายใน 30 วัน นับจากวันที่สมศ.ได้รับรายงานและเอกสารประกันคุณภาพภายนอกจากคณะผู้ประเมินภายนอก สมศ.ดำเนินการแจ้งผลและเผยแพร่รายงานผลการประกันคุณภาพภายนอกภายใน 15 วัน นับถัดจากวันที่คณะกรรมการสมศ.มีมติรับรองรายงานการประชุม